สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับการแบ่งปันข่าวสารของ Luna Classic และ Shiba Inu นะคะสำหรับคลิปในวันนี้ก็ยังคงเป็นการติดตามการเคลื่อนไหวของราคาและข่าวชุมชนนะคะ รวมถึงข้อเสนอที่มีการเปิดโหวตกันไปนะคะนี่ก็คือในส่วนของ Luna Classic ส่วน Shiba Inu ก็ยังคงเกาะติดตามสถานการณ์นะคะราคาเช่นเดียวกัน รวมถึง Shiba เอียนนะคะก่อนที่จะไปติดตามข่าวสารนะคะ คลิปนี้นะคะไม่ใช่เป็นการแนะนำในการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก่อนตัดสินใจซื้ออย่าลืม สาม ข้อนี้เสมอ เราไปเริ่มดูจากสภาพตลาดกันก่อนเลยค่ะ เพราะตอนนี้ก็ถือว่าเป็นโซน อ่า โซนทางเอเชียก็เป็นใน ในวันจันทร์แล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ก็มีบางเหรียญก็เริ่มเขียวบ้าง ส่วนบางเหรียญก็ยังแดงอยู่แต่ค่อยๆเขียวแล้วนะคะ นี่ก็คือสภาพตลาดนะคะ บิตคอยน์ค่ะ วันนี้ในช่วงของโซนอเมริกานะคะ ก็พุ่งขึ้นไปที่ สองหมื่นแปดพัน แต่ตอนนี้ดาวลงมานะคะสำหรับ บิตคอยน์ ค่ะ ราคาล่าสุดของ บิตคอยน์ อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบห้า ส่วน Ethereum อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเอ็ด นะคะ ส่วน Luna Classic ตอนนี้ค่ะ ก็ยังอยู่ที่แรงเก้าสิบเก้า อยู่นะคะ ราคาตอนนี้ก็ดาวลงเช่นเดียวกันกับเหรียญอื่นๆนะคะสำหรับ Luna Classic ตอนนี้นะคะ Luna Classic ก็ลบอยู่ที่ สี่จุดสาม นะคะ ราคาล่าสุดอยู่ที่ ห้าจุดเก้า นะคะ แรงอยู่ที่ เก้าสิบเก้า ปริมาณการเทรดก็ หกจุดศูนย์ ค่ะ ล้านนั่นเอง ส่วนชิบะลบอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ราคาล่าสุดอยู่ที่ เจ็ดหนึ่งเก้า นะคะ แรงอยู่ที่ สิบแปด สิบแปด นะคะ ปริมาณการเทรดก็อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดสี่หก ล้านค่ะ นี่ก็คือราคาล่าสุดของชิบะนะคะ เราไปดูในส่วนของอารมณ์นักลงทุนกันสักเล็กน้อยตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบ ค่ะ ก็เท่ากับเมื่อวานนี้ นี่ก็คืออารมณ์นักลงทุนนะคะ ก็คงจะวิ่งไปตามสภาพตลาดนะคะของ บิตคอยน์ มาดูข้อเสนอของ Luna Classic ที่มีการเปิดโหวตนะคะ และก็ตอนนี้ก็กำลังจะผ่านไปด้วยดีนะคะ คนโหวตให้ถึง เก้าสิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ เลย นั่นก็คือข้อเสนอ หนึ่งหนึ่งแปดสองสี่ นะคะ ข้อเสนอนี้จะเกี่ยวกับ On-chain กระเป๋าเงินนะคะสำหรับการ burn ค่ะ เป็นข้อเสนอที่เปิดกระเป๋าเงินสำหรับให้ burn เก้าสิบเก้าจุดสาม แบบนะคะ แบบนะคะ ก็คือเป็นการแบบให้กระดานเทรดนะคะ กระดานเทรดที่สามารถที่จะ burn ได้หรือนะคะนักลงทุนท่านใดที่จะช่วย Luna burn ก็สามารถที่จะเข้าไป burn ที่กระเป๋าเงินนี้ได้นะคะ โดยเนื้อหาหลักๆเท่าที่ดิฉันอ่านนะคะ ก็มุ่งเน้นไปที่กระดานเทรดเป็นหลักเลยนะคะ มาดูสักเล็กน้อยค่ะในในเนื้อหานี้เขาบอกว่าเรียน Luna Classic นะคะ ข้อเสนอ หนึ่งหนึ่งแปดสองสี่ มุ่งเป้าไป อ่า เขาบอกว่ามุ่งเป้า มุ่งเป้าไปที่การอนุญาตพิเศษกระเป๋าเงินนะคะ คอยนะคะสำหรับการ burn นอกเครือข่ายที่ส่งผ่านด้วย เก้าสิบเก้า เซนต์ค่ะ พูดง่ายๆก็คือกระเป๋าเงินเนี้ยตั้งขึ้นมานะคะ ไม่ใช่เป็นการนะคะ burn ในเครือข่ายแบบปกติเป็นแบบนอกเครือข่ายก็คือแล้วแต่ความสมัครใจนั่นเองนะคะ นอกเครือข่ายส่วนใหญ่จะเป็นแล้วแต่ความส- สมัครใจ เราหวังว่าจะได้ผลลัพธ์เชิงบวก แต่ไม่เคยคิดเลยว่าข้อเสนอนี้จะผ่านไปด้วยดีนะคะ ข้อเสนอนี้ก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้ว โดยมีวัตถุประสงค์โครงการเนี่ยนะคะจะมีการร่วมมือกับ Exchange นะคะ เพื่อสนับสนุนนะคะสำคัญนะคะ ก็คือ Exchange นั่นเองนะคะ การขับเคลื่อนหรือการย้ายเงินทุนต่างๆนะคะ ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับ Luna และ ยู เอส ที ซี ฉะนั้นก็ต้องจับตาดูไปว่าข้อเสนอนี้จะช่วยลดอุปทานหรือช่วยอะไรใน Luna Classic หรือไม่นะคะ เบื้องต้นก็มีนักลงทุนบางท่านค่ะ ก็ทำเหรียญของเขานะคะ เข้าไป burn ไปเผาค่ะ อย่างเช่นนะคะ คริปโตนะคะ .com ก็คือนะคะ อ่า Exchange นั่นเองนะคะ คริปโต .com นะคะ Exchange ก็นะคะช่วยเผาไป สองหมื่น ดอลลาร์นะคะ สำหรับธุรกรรม Luna หลายชุดอยู่ค่ะ อ่ะ นี่ก็คือตัวอย่างให้เห็นว่าเนี่ยคือตัวอย่างของกระดานเทรดยักษ์ใหญ่นะคะ ในอเมริกานั่นเองนะคะ ก็ค่ะมาช่วย burn ช่วยเผานอก chain ให้นะคะ เพื่อลดอุปทานให้กับ Luna Classic นะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ ข้อเสนอนี้นะคะ เราไปดูต่อค่ะนะคะ มาในเชิงสายกาวกันบ้างค่ะ ตอนนี้ชุมชนหรือผู้มีอิทธิพลตอนนี้เริ่มออกมาเคลื่อนไหวนะคะ เคลื่อนไหวอะไร เคลื่อนไหวส่งกำลังใจนะคะ ให้กับชุมชนนะคะ ปลุกพลังชุมชนอย่าลืมนะคะ Luna คือ หนึ่งพัน เอ็กซ์ นะคะ โปรดทราบว่า Binance เนี่ยนะคะ เพราะเป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่รองรับ Luna อยู่ ฉะนั้นอย่าลืม Luna ไม่ธรรมดา พัน เอ็กซ์ นะเพื่อนๆ จำกันไว้ค่ะ Luna พัน เอ็กซ์ ค่ะ ดิฉันก็ยังเชื่อว่า Luna พัน เอ็กซ์ ค่ะ และดิฉันก็เชื่อว่า Luna จะกลับไปที่สองสตางค์อีกนะคะ อ่ะ เมื่อถึงเวลานั้นเพื่อนๆคิดว่าดิฉันจะขายหรือไม่นะคะ นะคะ เพราะตอนนี้มีเหรียญจะถึงสิบล้านแล้ว ไปเก็บมาจะถึงสิบล้านแล้ว ถึงก็อาจจะแบ่งขายบางส่วนนะคะ ก็ดูอีกทีค่ะ โอ้โห หกล้านนะคะ ไปแตะสองสตางค์ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะคะ ถ้าเกิดคนที่ไม่โลภเขาก็อาจจะขายนะคะ ไม่โลภหรือคนที่เล่นสั้นก็อาจจะขายแล้วก็ซื้อใหม่รอเก็บใหม่ แต่สำหรับดิฉันไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ ดิฉันเป็นนะคะเหรียญ Luna เป็นเหรียญแรกค่ะที่ดิฉันถือค่ะ ผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงไม่สนใจค่ะ ต่อถือจนกว่าจะถึงทิงใหญ่ค่ะ ดิฉันจะขายเมื่อมันเข้าสู่กระทิงใหญ่เท่านั้น ถ้ายังไม่ถึงกระทิงใหญ่ก็ยังไม่ขายค่ะนะคะ การที่ดิฉันจะถือยาวคือมันมี สาม ปัจจัย หนึ่ง ตัวปัจจัยโครงสร้างพื้นฐานลูน่าต้องไม่ล่มนะคะยังคงอยู่ค่ะ ถึงจะถือนะคะ ค่ะ พูดง่ายๆนะคะ ถ้ากระดานเทรดยักษ์ใหญ่ยังอุปถัมภ์อยู่ยังถือค่ะ นั่นหมายความว่าถ้า Binance ยังถือไม่ขายก็ยังคงถือ ถือต่อไปค่ะนะ และดิฉันก็เชื่อว่า Binance คงไม่ขายนะคะ สอง นะคะ ดิฉันจะติดตามโครงสร้างพื้นฐานไปเรื่อยๆค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ ถ้าโครงสร้างพื้นฐานยังอยู่ ปาวานอยู่ เหรียญนี้ดิฉันจะถือต่อไปเรื่อยๆค่ะ สาม รอกระทิงค่ะ สาม สามอย่างแค่นั้นเองรอกระทิงนะคะ ถึงจะขายค่ะนะคะ ถ้ามันขึ้นระหว่างนี้ยังไม่ถึงกระทิงก็ยังไม่ขายค่ะ อ่ะ นะคะ คลิปนี้ไม่ใช่เป็นการแนะนำในการลงทุนนะคะ ขอย้ำเป็นแค่มุมมองส่วนตัว พอดิฉันบริหารความเสี่ยงแล้ว เป็นเงินที่ยอมเสียได้แล้ว ฉะนั้นเพื่อนๆท่านใดมาฟังแบบบังเอิญมาเจอห้องนะคะ หรือมาเจอดิฉันนะคะ และกำลังพูดถึงราคาจุดเข้าซื้อหรือจุดเก็บเป็นแค่มุมมองส่วนตัวนะคะ การลงทุนของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ความเสี่ยงไม่เหมือนกัน ความรู้ก็ไม่เหมือนกัน จุดเข้าซื้อก็ไม่เหมือนกันนะคะ มาดูต่อท่านนี้ก็บอกว่าลูน่านะคะกำลังจะเข้าสู่ทิ้งร้อยนะคะ เมื่อกี้พันเอ็กตอนนี้ร้อยนะคะ ไม่ว่าจะร้อยเอ็กพันก็รอกันต่อไปค่ะ มาดูในส่วนของ supply นะคะ และก็ staking สักเล็กน้อยค่ะ ตอนนี้ยอด staking ก็พุ่งขึ้นไปแล้วนะคะ สิบห้าจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็มียอดเข้ามา อ่า มา staking เพิ่มเติมนะคะ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ถูกทุบลงไปเลยนะคะ และหลังจากนั้นค่อยๆดีดขึ้นมานะคะ ตอนนี้ยอด staking ก็อยู่ที่หนึ่งล้าน หนึ่งล้านล้านล้านนะคะ ยี่สิบห้า Luna Classic นะคะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ สิบห้าจุดศูนย์หนึ่ง ค่ะ นี่ก็คือยอด staking ล่าสุดค่ะ เรามา มาดูการสรุปในเรื่องของการ burn การเผาบ้างค่ะ ค่ะ ท่านนี้ก็สรุปในเรื่องของการ burn การเผาไว้นะคะ เขาพูดถึงตอนนี้ burn ยอดสะสมนะคะ ไม่เยอะค่ะ มันเป็นการ burn แบบนะคะ รายวันนั่นเอง ยอดสะสมก็รวมแล้ว สี่สิบหก ล้านเองนะคะ นี่ก็คือการ burn นะคะ ทั้งหมดทั้งหมดนะคะ รวมยอดหมดนะคะ ถ้าเป็นรายวันก็ สิบ ล้านค่ะ ถ้าสะสมแล้ว สี่สิบเอ็ด ล้านนะคะ อ่ะ เรามาดูในส่วนของข่าวชิบะอินุกันบ้างค่ะ ในส่วนของชิบะอินุกับวาฬนะคะ อ่า ตอนนี้วาฬหายไปไหนหรือเปล่านะคะ วาฬชิบะเดินทางไปทิศทางที่ตรงกันทำให้เหรียญมินไม่มีแรง นะคะฉุดเลยนะคะอ่าอย่างที่เรารู้เมื่อเมื่อวานนี้ปลาวาฬก็โอนเงินโอนเหรียญชิบะออกจากกระดานเทรดนะคะนักลงทุนส่วนหนึ่งก็มองว่าถ้าโยน โอนออกหมายความว่าก็ไม่มีตัวปั๊มราคาขึ้นไปนะคะนะคะปั๊มขึ้นไปมันก็แค่ชั่วคราวเพราะส่วนใหญ่นักลงทุนก็คงไม่มีใครขายกันช่วงนี้เพราะส่วนใหญ่คนที่ถือนะคะก็มักจะรอกระทิงใหญ่กันนะคะยกเว้นจะเป็นรายนะคะราย ย่อยที่เล่นระยะสั้นนะคะแต่ถ้าเล่นระยะสั้นก็คงไม่มาเทรดชิบะกันนะคะในมุมมองส่วนตัวของดิฉันนะคะ อ่ะธุรกรรมเครือข่ายขนาดใหญ่ของชิบะได้รับผลกระทบอย่างหนักจำนวนธุรกรรมที่สำคัญบนเครือข่ายลดลงเหลือ ยี่สิบ รายการซึ่งถือเป็นช่วงที่ไม่มีการใช้งานมากที่สุดช่วงหนึ่งสำหรับคอยมินนะคะอ่านะคะมินคอยโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมของผู้ถือครองรายใหญ่นะคะ มีหลายปัจจัยที่อาจส่งผลให้กิจกรรมของวาฬลดลงอย่างกระทันหันนี้สาเหตุหนึ่งที่เป็นไปได้อาจเป็นความสนใจที่ลดลงในสินทรัพย์ที่มีความผันผวนสูงชิบะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อตลาดคริปโตเห็นว่าการครอบงำของบิตคอยน์เพิ่มขึ้นในขณะที่สกุลเงินดิจิตอลหลักยังคง นะคะยืนหยัดในการครอบงำของมันนักลงทุนจำนวนมากอาจกำลังจัดสรรพอร์ตการลงทุนของตนใหม่โดยย้าย จากสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงไปยังสินทรัพย์ที่ จัดตั้งขึ้นมากขึ้นนะคะนอกจากนี้ค่ะประสิทธิภาพนะคะราคาของชิบะในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมายังไม่ได้รับการกระตุ้นมากนัก ปัจจุบันชิบะซื้อขายที่นะคะศูนย์ห้าตัวเจ็ดสองสามในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ Market Coin พยายามดิ้นรนเพื่อรักษาโมเมนตัมขาขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยมักจะเผชิญกับระดับแนวต้านที่ขัดขวางไม่ให้ราคาพุ่งสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญประสิทธิภาพที่ย่ำแย่นี้อาจทำให้ผู้ถือครองรายใหญ่ท้อใจส่งผลให้พวกเขาลดกิจกรรมลงหรือแม้กระทั่งลดภาระการถือครองบางส่วนลงนะคะ กิจกรรมของวาฬที่ลดลงและการเคลื่อนไหวของราคาที่ลดลงของชิบะ อาจบ่งบอกถึงความเชื่อมเชื่อมั่นในตลาดที่ กว้างขึ้นเมื่อ พื้นที่คริปโตเติบโต นะคะเต็มที่นะคะนี่ก็คือข้อมูลข่าวเนาะ เราไปดูต่อค่ะนะคะมาดูในส่วนของชิบะเรียมส่งเสริมการเติบโตเครือข่ายชิบะด้วยเหตุการณ์สำคัญในการทำธุรกิจนะคะ ในความสำเร็จอันน่าทึ่งชิบะเรียมซึ่งเป็นโครงการบล็อกเชนล้ำสมัยที่ริเริ่มโดยทีมงานชิบะได้บรรลุความสำเร็จยิ่งใหญ่นะคะโดยมีธุรกรรมเสร็จสิ้นแล้วเกินสามล้านรายการภายในเวลาเพียงสี่สิบวันของการเปิดตัวเต็มรูปแบบความสำเร็จนี้นะคะตอกย้ำถึงถึงการเติบโตอย่างรวดเร็วของโครงการและการพัฒนาอย่างก็อย่างกว้างขวางนะคะโดยวางตำแหน่งเครือข่ายของชิบะให้เป็นสำคัญใน แวดวงนะคะบล็อกเชนนะคะในช่วงเวลานี้มีที่อยู่ที่ไม่ซ้ำกันจำนวน หนึ่งจุดสองห้า ล้านที่อยู่นะคะร่วมกับชิบะเรียมซึ่งแสดงให้เห็นถึงความ ถึงการนำนะคะพอร์ตนะคะแพลตฟอร์มไปใช้อย่างกว้างขวางเพื่ออำนวยความสะดวกในเหตุการณ์สำคัญ โครงการได้ประมวลผลนะคะประมวลผลธุรกรรม สาม ล้านรายการอย่างมีอย่างพิถีพิถันโดยกระจายไปที่ หนึ่งจุดศูนย์สองเก้า ล้านบล็อก บล็อกเหล่านี้ร่วมรวบรวมธุรกรรมที่ประสบความสำเร็จมากมายรวมถึงการโอนโทเค็นการโคตามสัญญาและเหรียญกระสาบบนบล็อกเชนชิบะนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งแรงผลักดันเบื้องหลังระบบนิเวศที่เจริญรุ่งเรืองนะคะของชิบะเรียมโดยคือโทเค็นบรอนซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญของบล็อกเชนของชิบะธุรกรรมส่วนใหญ่ภายในบล็อกนะคะชิบะเกือบเกี่ยวข้องกับบรอนโดยเน้นย้ำถึงบทบาทสำคัญของมันในฐานะทั้งสื่อกลางในการทำธุรกรรมและวิธีการชำระเงินสำหรับแก๊สสิ่งที่น่าประทับใจคือธุรกรรมของบอนบนชิบะเลียมเพิ่มขึ้นเป็น สองแสน ธุรกรรมที่ไม่ธรรมดาซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสำคัญในการดำเนินงานของแพลตฟอร์มนะคะแม้ว่าช่วงเปิดตัวครั้งแรกของชิบะเลียมจะยุ่งวุ่นวายอย่างปฏิเสธไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมต่างจับตาดูเส้นทางของโครงการอย่างกระตือรือร้นในขณะที่มันกว้างไปไกลกว่ากระแสโฆษณาในตอนแรกตอนนี้โฟกัสเปลี่ยนไปที่ความยั่งยืนของโมเมนตัมที่ทำลายสถิตินี้นะคะนี่ก็คือข่าวนี้ค่ะ ไปดูข่าวนี้ค่ะวาฬชิบะถอนเงิน สองร้อยเก้าสิบสามพันล้านชิบะจาก Coinbase อ่ะนะปลาวันก็คงจะหมุนเงินกันบ้างแล้วนะคะช่วงนี้นะชิบะนะสามารถขโมยนะคะสปอตไลท์ได้อีกครั้งข้อมูลออนไลน์ล่าสุดระบุว่ากระเป๋าเงินใหม่ได้รับโทเก้นมากกว่า สิบแปดพันล้านในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมากิจกรรมที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนี้ตลอดย้ำถึงความนิยมที่ยั่งยืนของสินทรัพย์นะคะการค้นพบที่น่าสนใจเหล่านี้เกิดขึ้นจากข้อมูลที่ได้รับจากนะคะอ่า now อ่านออ่า no นอนะคะ Norbot นะคะซึ่งเป็นแหล่งข้อมูลการวิเคราะห์ที่เชี่ยวชาญด้านข้อมูลออนไลน์การค้นพบล่าสุดของ Normod เผยให้เห็นรูปแบบการสะสมที่สอดคล้องกันในกระเป๋าเงินที่เพิ่งจัดขึ้นใหม่ซึ่งส่งสัญญาณถึงความสนใจที่เพิ่มขึ้นในชิบะจากข้อมูลนี้แนวโน้มการสะสมเริ่มขึ้นประมาณวันที่ ยี่สิบ กันยายนอย่างไรก็ตามระหว่างวันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนอัตราการสะสมยังคงนะคะค่อนข้างเรียบง่ายโดยยอดซื้อสะสมรายวันลดลงต่ำกว่า ห้าร้อย ล้านชิบะอย่างต่อเนื่องนะคะนี่ก็คือข้อมูลนะคะ จากจุดโดดเด่นนะคะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนเมื่อชิบะได้เห็นการสะสมที่เพิ่มขึ้นอย่างมากโดยเกินกว่า ห้าพัน ล้านโทเค็นในวันเดียวกันเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะคะอันบ่งชี้ถึงนักลงทุนพร้อมที่จะใช้ประโยชน์จากการลดลงของสกุลเงินนี่คือ เกิดขึ้นมันอาจจะเกิดขึ้นหลังจากพุ่งขึ้นนะคะต้องดูต่อไปนะคะการแลกเปลี่ยนนะคะไหลออกจากชิบะพุ่งสูงขึ้นนี่เป็นความสำเร็จนั้นหรือไม่นะคะเมื่อรวมกับแนวโน้มสะสมของข้อมูลนะคะน้อมหมดนะคะลดนะคะน้อมลดนะคะยังระบุว่า กระแสสุทธิของการแลกเปลี่ยนมีมีการลดลงอย่างมากนะคะและค่า ลบสูงสุดนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กันยากระแสสุทธิของการแลกเปลี่ยนแสดงถึงมูลค่าสะสมของสินทรัพย์ที่ไหลเข้าและออกจากการแลกเปลี่ยนสกุลเงินดิจิทัลในวันที่กำหนดนะคะอ่านี่ก็คือข้อมูลนะไปดูข่าวอื่นต่อค่ะข่าวนี้พูดถึงชิบะเป้าหมายนะคะใหม่เมื่อมีสัญญาการกลับตัวเกิดขึ้นนะคะค่ะชิบะพิมพ์สัญญายอมจำนวนครั้งใหญ่นะคะ ชิบะสกุลเงินดิจิตอลนะคะที่มีมีมสุนัขอาจไม่ได้มีช่วงเวลาที่ดีสุดที่ในแง่ของราคาในขณะนี้การดูข้อมูลนะคะคอย คอยนะคะคอย คอยเกโคนะคะจะแสดงชิบะเป็นสีแดงตลอดกรอบเวลาที่รายงานทั้งหมดนะคะในขณะที่เขียนชิบะลดลง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาในทำนองเดียวกันโทเค็นเข้ารหัสลับนะคะก็ลดลง สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะก่อนหน้านี้และ ห้าจุดหก ช่วง สามสิบ วันที่ผ่านมาประสิทธิภาพของชิบะไม่น่าแปลกใจบริษัทวิเคราะห์ออนไลน์นะคะอ่าเซนไมนะคะยังสังเกตเห็นการทำกำไรบนเครือข่ายชิบะนะคะจากข้อมูลนะคะ เห็นว่าผู้ค้าย่อยนะคะย้ายเหรียญออกจากพอร์ตการลงทุนของตนโดยขาดทุนหลังจากการร่วงลงเล็กน้อยนะคะอ่านี่ก็คือในเชิงเทคนิคนะคะ ที่ผ่านมานะคะของชิบะนะคะมาตรการ มาตรการวัดชิบะเปลี่ยนเป็นสีเขียวเมื่อถึงเหตุการณ์สำคัญแม้ว่าราคายังคงเป็นสีแดงแต่มาตรการบางอย่างเปลี่ยนกลับเป็นสีเขียวตัวอย่าง นะคะอัตราการเผาไหม้รายวันนะคะแสดงเห็นถึงการเพิ่มขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ หลังจากการอยู่ในกลุ่มสีแดงนะคะชิบะเรียมรายวัน ยี่สิบสี่ นะคะ ช่วงที่ผ่านมาโทเค็นชิบะนะคะเจ็ดสิบเก้าล้านรายการถูกเผายี่สิบแปดธุรกรรมนอกจากนี้นะคะชิบะจำนวน สาม ร้อยสี่สิบเอ็ดนะคะรายการถูกเผาในธุรกรรมหนึ่งร้อยหกสิบสองรายการในช่วงเจ็ดวันที่ผ่านมานะคะนี่ก็คือข้อมูลนะในเรื่องชิบะไปดูข่าวอื่นต่อค่ะข่าวนี้พูดถึงชิบะเรียมส่งเสริมการส่งเสริมการเติบโตของเครือข่ายชิบะด้วยเหตุการณ์สำคัญในการทำธุรกรรมสำคัญนะคะชิบะเรียมความรู้สึกบล็อกเชนที่ขับเคลื่อนทีมชิบะ เขียนกฎใหม่การเติบโตอย่างรวดเร็วในขณะที่มันทำลายสถิติครั้งยิ่งใหญ่นะคะ มีความสำเร็จอันน่าทึ่งชิบะเรียม ซึ่งเป็นโครงการบล็อกเชนล้ำสมัยที่ริเริ่มโดยทีมงานชิบะได้บรรลุความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่นะคะ โดยมีธุรกรรมที่เสร็จสิ้นแล้วเกิน สาม ล้านรายการในเวลาเพียง สี่สิบ วันของการเปิดตัวเต็มรูปแบบความสำเร็จนี้นะคะ ตอกย้ำถึงการเติบโตอย่างรวดเร็วของโครงการและการพัฒนาอย่างกว้างขวางนะคะ โดยวางตำแหน่งเครือข่ายของชิบะให้เป็นกำลังสำคัญในแวดวงบล็อกเชนนะคะ ในช่วงเวลานี้มีที่อยู่ที่ไม่ซ้ำกันจำนวน หนึ่งจุดสองห้าสาม ล้านที่อยู่ของชิบะเรียม ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการนำแพลตฟอร์มไปใช้อย่างนะคะกว้างขวางเพื่ออำนวยความสะดวกในเหตุการณ์สำคัญนี้นะคะ โดยประมวลผลธุรกรรม สาม ล้านรายการอย่างพิถีพิถันโดยกระจายไปทั่ว หนึ่งจุดศูนย์สองเก้า ล้านบล็อกนะคะ บล็อกเหล่านี้รวบรวมธุรกรรมที่ที่ประสบความสำเร็จมากมายรวมถึงโคโคตามสัญญาและเหรียญกษาปณ์ค่ะนี่ก็คือข้อมูลนี้ค่ะ ไปดูข่าวสุดท้ายกันของชิบะเรียมค่ะอ่าข่าวนี้พูดถึงโครงการชิบะเรียมนะคะ บุกเบิกอนาคตชุมชนและนวัตกรรมใหม่นะคะ มีผู้เล่นใหม่เข้าร่วมโลกของชิบะเรียม ซึ่งเป็นองค์กรอิสระประจำอำนาจดาวนะคะค่ะอ่า Black นะคะ บี อาร์ ไอ ซี เค นะคะ ด้วยวิสัยทัศน์นะคะอันยิ่งใหญ่ที่มุ่งยกระดับการยอมรับและพัฒนาชิบะเรียมนะคะให้คำมั่นสัญญาถึงกลยุทธ์นะอันประณีตเพื่อสนับสนุนและเปลี่ยนแปลงระบบนิเวศนะคะค่ะนี่ก็คือนะคะเป็นอ่า Black by Black นะคะดิฉันอ่า Bright Bright by Bright นะคะอ่า Black นะคะ Bright Black Black นะคะถ้าเรียกชื่อผิดต้องขออภัยนะคะ น่าจะเป็นนะคะโปรเจกต์หนึ่งที่เปิดผ่านบล็อกเชนของชิบะนะคะค่ะโทเค็นนะคะเพราะเขาใช้คำว่าอ่าเขาใช้คำว่าโทเค็น Break Black นะคะ Black นะคะถ้าเรียกชื่อผิดต้องขออภัยนะคะ มีจำนวนจำกัดที่ หนึ่งแสน ชิ้น สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับโครงการก็คือภาษี สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแยกออกเป็น สอง ส่วน หนึ่งจุดห้า เสนอรางวัลบรอนซ์ให้กับผู้ถือและอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือค่ะไปที่ดาว Wallet นะคะ ก็เป็นโปรเจกต์ใหม่นะคะที่เปิดผ่านนะคะก็คงจะเปิดผ่านเชนของชิบะเรียมนั่นเองนะคะ ก็ต้องดูต่อไปค่ะว่าเปิดนะคะมันจะช่วยช่วยหรือทำให้ชิบะเผาผลาญอะไรหรือไม่นะคะเราไปปิดท้ายข่าวนี้กันค่ะก็คือ Baby Dog นะคะดิฉันจะทำข่าวสั้นๆนะคะ ถ้าไม่มีอะไรอัปเดตอะไรมากมายก็จะอ่านสั้นๆนะคะเยอะผ่านๆไปเลยนะคะ อ่า Baby Doge นะคะ ก็ยังคงนะคะอยู่กับ เอ ไอ อยู่นะคะ เอ็น เอฟ ที เอ ไอ อยู่นะคะ เพราะตอนนี้นะคะก็ยังไม่มีอะไรที่เคลื่อนไหวเท่าไหร่นะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะโปรแกรมของนะคะแพลตฟอร์มของ Baby Doge อย่างที่เราเห็นนะคะ มีเกมนะคะ แล้วก็มี เอ ไอ นะคะ ซึ่ง เอ ไอ ก็คือนะคะให้เราไป paint ไปวาดไปสร้าง เอ็น เอฟ ที กันนั่นเองนะคะ แล้วก็มีเกมใหม่ที่เพิ่งเปิดไปนะคะ เปิดไปเมื่อเดือนที่แล้วเป็นเกมใหม่ค่ะ นี่ก็คือข่าวสารของ Baby Doge นะคะ ก็จะปิดท้ายนะคะที่ Baby Doge ไปติดท็อปนะคะที่เป็นเหรียญยอดนิยมในกลุ่มมินมินใน Binance Chain นะคะสำหรับคลิปในวันนี้คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสะกดผิดสะกดภาษาไทยภาษาอังกฤษอะไรผิดพลาดต้องขออภัยนะคะ ดิฉันจะปิดท้ายด้วยคำเตือนนะคะว่าก่อนจะตัดสินใจลงทุนนะคะ อย่าลืมความรู้ความเสี่ยงค่ะ เพราะช่วงนี้ตลาดยังคงมีความผันผวนอยู่นะคะ ตลาดยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ อาจจะเจอเขย่าของปลาวาฬก็ได้นะคะ เพราะปลาวาฬอาจจะสร้างข่าวดีอะไรออกมาแล้วก็ขายของนะคะ แล้วก็นะคะขายของเพื่ออะไร เพราะช่วงนี้มันจะเป็นช่วงใกล้ที่จะปิดงบนะคะ ประจำปีนะคะ ทุกปีนะคะ ปลายปีทีไรนะคะ มันจะมีการดันขึ้นนะคะ และมันก็จะทุบลงนะคะ ตรงนั้นต้องระวังนะคะ ปิดท้ายด้วยคำเตือน